สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้ข้าพเจ้ากำลังเดินเนาะ เดินกรมเวียนเนาะ อ้อมสิมวัดเนาะ อ้อมสิมวัดแล้วก็สิค่อยเดินไปບ່ອนอันเลี้ยงปลาเนาะ อันนี้แม่นกุฏิเพิ่น กุฏิพระสงฆ์เนาะ สำนักงานครูสอนพระปริยัติธรรม นี่นะ เจ้าก็สิย่างไปບ່ອນລ້ຽງປາພຸ້ນລະ ເພາະວ່າແຄມນ້ຳເດ້ທ່ານຜູ້ຊົມ. ນ້ຳກໍຊິແມ່ນນ້ຳປ່າສັກນີ້ແຫຼະເດີ ຂ້າພະເຈົ້າຍັງບໍ່ທັນແນ່ນອນ ຖ້າເວົ້າຜິດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພ. ເພິ່ນສ້າງມາແຕ່ປີ 1300 ພຸ້ນນະ. ເອົາ ທ່ານຜູ້ຊົມ ເບິ່ງໄປ ເບິ່ງໄປ. ອັນນີ້ແມ່ນແຄມແມ່ນ້ຳເນາະ ແຄມແม่ນ້ຳເດີທ່ານຜູ້ຊົມ. ນີ້ລະກຸຕິເພິ່ນນະ. โอ้โห ปลา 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 ปลาสวยๆ ใหญ่โตๆ ทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม ท่านผู้ชม นี่ละปลาสวายเนาะ สวยๆ โตๆ ทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม
แต่ว่าอยู่นี่ก็หลาย วันนี้ทำบุญเพิ่นเอาไปใส่บาตร
ไปทำบุญข้างล่าง มีเยอะแยะ เอาไหม โอ้โห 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 ปลา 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 สวยมาก สวยมาก ปลาสวยมาก ปลาสวาย สวยมาก สวยมาก ปลาโตๆทั้งนั้นเลย ปลาโตๆทั้งนั้นเลย เห็นบ่เหือเพิ่นแก่ดินทรายเห็นบ่ เด้อข้างหน้าเพิ่นเหือเพิ่นแก่ดินทราย เห็นบ่ เพิ่นแก่ดินทรายเพิ่นพุ่น เห็นบ่ เพิ่นน่ะ เพิ่นแก่ดินทราย เนาะบัง นี่แหละเพิ่น ขนส่งสินค้าต่างๆ เนาะ พี่ ลูกพี่นะ โอ้โห โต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 สวยสวยตัวใหญ่ๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ตัวใหญ่ๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ดูดิ กล้องที่โคตรงาม
ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ถ่าย
ฮะ
เห็นบ่ผู้ถ่ายรูปอีเอลล่าบ่ ถ่ายแบบนั้นแหละตอนมันเสือปะ
ถ่ายกงโซไลได้ถ่ายต้องถ่ายจังซี่เด้
อันนี้ให้ป่าให้ป่า
ปลาเบิดละหั่นน่ะลูก เอา
ถ่ายรูปก่อน
หนึ่ง สองสาม
เอาไป
หนึ่งสองสาม
ถ่ายกองเกลือ ถ่ายกองเกลือมันดู
โอ้
ป่าให้ถ่ายให้บ่บูแน่เอากล้องขึ้นมาก็ได้ วิดีโอ แต่เป็นห้องดำ
โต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 ทั้งนั้นเลย
น้อย